สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาเฮ็ด แนวตบเขียดนะครับ มีกวดครับ กวดสอง อันครับ นี่ก็มีไม้อันหนึ่ง มีคัตเตอร์อันหนึ่งครับ ไปเบิ่งนะครับ วิธีทำ โคกขวดน้อยครับ เอาสติ๊กเกอร์ออกก่อนครับ ขวดใหญ่ก็คือกันนะครับ ครับเปิดฝาออกครับ ฝนตกวาง บ่ายสามเนี่ย ตกแห้งอยู่เลยครับ ได้สิว่าได้สิลองไป ไต่เขียดกันนะมื้อแลง พอดี จับพอแลง แล้วก็ ปาด จั่งซี้ครับ ปาดมันเป็น หูแบ่งทีครับ อันนี้เราก็ไว้ก่อนครับ ขวดใหญ่ครับ พี่น้องเห็นบักบ่ครับ มีดคัตเตอร์จิ้มลงไปแล้ว ปาดอ้อมอ้อมไปนะครับ เราสิเอาแต่นี้นะครับ อันนี้เราบ่ได้เอาครับ อันนี้เก็บไว้ ใช้ งานต่อได้ครับ นี่เราจะเปิดฝาออกครับ นี่มันอยากสูงหน่อยเราก็ปาดออก ปาดให้มันต่ำๆจักหน่อยจั่งเต้น อันนี้มัน สูงหลายมันเต้นบ่ค่อยเข้า สูงหลายมันเต้นบ่ขึ้นขวดนะครับ ต้อง ปาดออกให้มันต่ำๆจักหน่อย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ นี่รูที่เราปาดไว้ เราก็ซุกไว้เลย ปั๊บ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ตบปั๊บ แต่ว่าเราสิเอาไม้ใส่ ไม้เรา มา พอดีเลยว่ะพี่น้อง ปั๊บ เราจั่งบ่ได้นั่นเราก็ ตบปั๊บมันก็สิเต้นเข้า สมมุติว่านี่เป็น เป็นเขียดเนาะครับ เราเห็นเราก็ตบปั๊บ ก็สิเต้นขึ้นพอดีเข้ามาอยู่ในขวด เราจั่งบ่ได้เอาใส่ถุง ยามนั้นเราก็ เราไต่เสร็จแล้วเราจั่ง ถอดออกเทเลยครับ จั่งง่าย